สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 20 มิถุนายน 2017 เนาะ วันนี้มาดู ชาวบ้านสูบน้ำใส่นาข้าวอีกวันหนึ่งเนาะเพื่อน น้ำกำลังไหลลงมาใส่ทุ่งนาแล้วตอนนี้ สายยางเพื่อนนี่สายจากเครื่องสูบน้ำนี่ ไหลขึ้นมาแล้วนี่ตอนนี้ รถไถนา ใช้รถไถเนาะเพื่อนนี่ ใช้รถไถสูบน้ำขึ้นมาเนาะ โอ้โห ดินไม่เสมอกันเนาะเดินยากนี่ สูบน้ำแล้วก็ผ่านสายมาลงมาหา ทุ่งนาเนาะเพื่อน แบบนี้เนาะ น้ำก็กำลังไหลอยู่เนาะ สูบน้ำใส่นาข้าวเพื่อน อันนี้เป็นช่วงที่สองเนาะ เราได้ลงคลิปไปให้เพื่อนได้ชมไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะ วันนี้ก็มาสูบน้ำอีกเพื่อน เพราะว่า ดินจะแห้งมากสูบครั้งเดียวก็ไม่พอเนาะ ยังไม่เต็มเพื่อนยังไม่ถึงยังไม่ได้ครบทุกแปลงเนาะ ต้องมาสูบอีก ทุ่งนาข้าวสีเขียวเพื่อน ปีนี้แล้งมากก็เลยต้องมาสูบน้ำใส่นาข้าวเนาะ แต่แปลงนี้ก็จะอยู่ติดๆกับสระใหญ่ก็เลยมีน้ำสูบใส่เนาะ แต่แปลงของคนอื่นจะไม่มีน้ำเลยเพื่อน จะไม่มีน้ำสูบใส่เนาะก็จะแห้งปล่อยให้แห้งไปเนาะทำฝนไม่ตก แต่ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้กับสระน้ำก็เลยได้น้ำสูบใส่ตรงนี้เนาะ น้ำไหลแรงอยู่เนาะเป็นท่อพญานาคเพื่อนๆ ใช้หัวรถไถ กับสายพานปั่นสูบน้ำขึ้นมาเนาะ โอ้น้ำก็ไหลอยู่เนาะเพื่อน ไปหาเจ้าของไม่เจอไม่รู้อยู่ทางไหน โอ้อาจจะถามหน่อยว่าสูบกี่วันแล้ว โอ้ ไหลแล้วไหลแล้ว ปีนี้ฝนตก แค่ตอนหว่านข้าวหว่านเกือบไม่ได้แต่พอหว่านเสร็จก็แห้งเลยเนาะฝนไม่ตกอีกเลยเพื่อน ทุ่งนาก็เลยแห้งแล้งก็เลยต้องสูบน้ำใส่ โอ้ลุงมาเกี่ยวหญ้าบ่นโอ้นู่นเกี่ยวหญ้าอยู่ทางนู้น <laughs> เกี่ยวหญ้าอยู่ทางนู้นนู่น ข้ามได้แล้วข้ามมาแล้ว โอ้แดดร้อนก็สู้เกี่ยวหญ้าเนาะ ระวังถอยหลังไปหล่นไปในสระน้ำเด้อ <laughs> สระน้ำก็อยู่ใกล้เพื่อนข้างหลังนั่นลมก็แรงด้วยวันนี้ ถ้าไม่มีแรงก็เสร็จเลยลมพัดไป หอบหญ้าไปแล้ว อันนี้สูบกี่วันแล้วนี่
2 วันนี้แหละ
2 วันกับวันนี้ อ๋อ ยังไม่เต็มเนาะ ยังไม่เต็มนาเพื่อนยังไม่เต็มทุกแปลงเนาะ ขาดอีกหลายแปลงบ่ ลุงต้องเร่งหอบหญ้าเพื่อนฮะหญ้าจะเหี่ยวก่อนอากาศร้อนเนาะ เกี่ยวเสร็จต้องเร่งหอบหญ้าไปไว้ในร่มไปใส่กระสอบก่อน ไม่งั้นหญ้าแห้งหมดก่อนเนาะอากาศร้อนด้วยลมด้วยวันนี้ ทั้งแดดทั้งลมวันนี้ถ้าไม่รีบ หอบหญ้าเก็บเดี๋ยวจะเหี่ยวก่อน ควายไม่กินอีกเป็นหญ้าแห้งทีนี้ <laughs> ก็จะใช้ท่อพญานาคแบบนี้น้องเพื่อนนี่ เป็นท่อพญานาคแล้วก็ต่อสายออกไปเนาะไปหาทุ่งนาเนาะ ต่อสายออกไปหาทุ่งนาแบบนี้ น้ำก็จะไหลไปหาทุ่งนาเนาะ จะใช้หัวรถไถแบบนี้เพื่อน หัวรถไถแบบนี้เลยเนาะ ใช้หัวรถไถนาเดินตามมันเพื่อนใช้สายพานเนาะ ใช้สายพาน นี่มาปั่นตัว ท่อพญานาคตัวนี้เนาะดึงน้ำขึ้นไป ตามสายยางเนาะเพื่อปล่อยลงไปในทุ่งนาเนาะเพื่อนนี่ ท่อพญานาคก็จะอยู่ ยาวลงไปในสระน้ำแบบนี้เนาะ เป็นสระใหญ่เพื่อนตรงนี้เป็นสระใหญ่ มีน้ำเยอะเนาะน้ำเขียวน้ำใสมากเลยเพื่อน เป็นสระของหมู่บ้านเราเนาะสระใหญ่เลย น้ำใสมากเลยเพื่อนน้ำสีเขียวเลยเนาะ ลุงก็เร่งเกี่ยวหญ้าเนาะเร่งเกี่ยวหญ้า เป็นเถาวัลย์อะไรนี่แหละเอาไปให้วัวน้องเพื่อน วัวรอกินอยู่ที่คอกเนาะ เร่งเกี่ยวหญ้าก่อน เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะ บรรยากาศรอบๆสระใหญ่เพื่อน น้ำเยอะมากสระนี้ นี่ก็เป็นเถาวัลย์เป็นหญ้าที่คุณลุงเอาไปให้วัวเนาะ ใช้เวลาว่างเนาะเปิดเครื่องสูบน้ำไว้ก็หาหญ้าให้วัว เป็นการสูบน้ำใส่นาข้าว รอบสองเพื่อนเพราะว่าเมื่อวานก็สูบแต่ว่าน้ำยังไม่เต็มนาเนาะ ยังไม่ได้ครบทุกแปลงก็เลยต้องสูบอีก ดึงน้ำจากสระใหญ่เอาไปใส่ทุ่งนานี่นะเพื่อน มองไปข้างหน้าก็เป็นคอกวัวเป็นที่เก็บฟางของชาวบ้านเหมือนกันอย่างนี้นะ ตามทุ่งนามีเยอะเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนช่วง